สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวแม็กพากินพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแม็กได้ปลาข่อใหญ่พี่น้อง โอ้ย คักๆ เลย แซ่บๆ เลยพี่น้อง ปลาข่อใหญ่จากสระเด้อพี่น้องนี่ คักๆ เลยครับผม โอ้โห ต้มมาแบบ 2 ตัวโล เบิ่งนะครับ โอ้ย ฮ้อนพี่น้อง นี่ครับ แซ่บขนาดพี่น้อง เบิ่งติล่ะครับ โอ้ ฮ้อน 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 นี่ครับ เห็นบ่ครับ โอ้ ปลาข่อใหญ่แซ่บๆ พี่น้อง นี่ครับ คักขนาดเลย เบิ่งเนื้อติล่ะพี่น้อง เนื้อแน่นๆ ครับผม ซดบัดเนี่ย นี่ครับ โอ้ย นี่พี่น้อง ว้า แซ่บพี่น้อง มีไข่พร้อม เบิ่งนะ เนื้อปลาข่อ โอ้ พุ้นน่ะพี่น้อง ล้นเลยครับ เนื้อขาวจนพูน มีก้างพี่น้อง โดนแล้วพี่น้องบ่ได้กินปลาข่อครับผม แซ่บขนาดเลย บ่าวแม็กจะเอาตัวนี้ให้เบิ่ง นี่พี่น้อง เห็นบ่ครับ คักเลย แซ่บขนาดพี่น้อง